สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตุ้ยจะพามาดูการเลี้ยงแหนนะคะ วิธีการเลี้ยงแหนนะคะป้าตุ้ยก็จะขุดบ่อกว้างประมาณเมตรครึ่งค่ะ ยาว 3 เมตรค่ะ ก็จะปล่อยแหนลงไปประมาณ 2 กิโลค่ะ ตอนนี้ก็ กำลังงามเต็มที่เลยนะคะ แหนก็เอาไว้เป็น อาหาร สำหรับให้ ปลาดุกปลานิลหรือว่ากบนะคะ แล้วก็ไก่ตัว เล็กๆก็ชอบกินมากค่ะ โดยเราจะไปคลุกเคล้ากับหัวอาหารนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นอาหารของไก่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลยกำลังสวยมากเลยค่ะ ก็จะขุดบ่อลึกประมาณ 40 เซนค่ะ ก็จะใส่ น้ำขี้วัวลงไปค่ะ ถังหนึ่ง กำลังงามมากๆเลยค่ะ ก็ มันขยายพันธุ์เร็วมากเลยค่ะ ก็ตักให้กบให้ปลา ให้ไก่ทุกวันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเลี้ยงไว้ในบ่อซีเมนต์ด้วยนะคะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ มา ทดลองปลูกค่ะ เพราะว่ามัน ประหยัดค่าอาหารสำหรับ สัตว์ที่เราเลี้ยงด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมภายในครอบครัวก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ กำลังสวย สวยงามมากๆเลย ใบใหญ่อวบมากเลยค่ะ ยังไงเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าตุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ